คือที่เขาว่ากันว่าของเสียมีค่ามากกว่าของยังไม่เสีย นอกจากนมอะนมมีค่าไม่เท่าโยเกิร์ตกับชีสไง โยเกิร์ตมันคือนมที่เขาบอกว่ามันเสียฮะ กับชีสก็คือเหมือนของเสียไปแล้วอะแต่มันดีมีค่ามากกว่า จริง ๆ ผมต้องถ่ายคลิปนี้ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วอะแต่ที่ผมถ่ายไม่ได้เป็นเพราะว่าทีมงานผมอะหากราโนล่าไม่เจอ แต่ผมจำได้ว่าถุงเนี้ยมันวางอยู่ตรงนี้ กลับมาเสร็จปั๊บเราก็มานั่งดูกันหาไม่เจอจริงๆ ผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นว่าผมก็เลยจำได้ว่าบ้านผมมีหนูตัวใหญ่ตัวหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำอาหารเช้านะครับที่เราไว้เก็บกินได้ทุกวันนะใครจะกินก็ได้นะดีเพื่อสุขภาพด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมีอันนี้นะครับ Frugra นะครับ fruit กราโนล่าอันนี้ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับไม่แวะเลยนะตรงมานี่เลย อร่อยมากกรอบอร่อยดีตั้งแต่คำแรกเลยนะครับเนี่ยมาอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับที่เราจะมาทำทาร์ตสุขภาพเราคือเราจะใช้บิสกิตอะไรก็ได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนยถั่วปะแต่แนะนำนะอย่าใช้อันที่เป็นชีสใช้เป็นเนยถั่วก็ได้เป็นมะนาวหวานๆก็ได้อะไรก็ได้นะครับมาดูว่าโอเคมันประมาณนี้เราทำฐานก่อนได้พอดีแล้วก็มาใส่ครกจริงๆจะบดในนี้ก็ได้นะครับแต่ผมกลัวมันแตกได้แหละ บดอย่าละเอียดมากนะท่านผู้ชม ให้มีชิ้นใหญ่ๆบ้างก็ดีพยายามเลือกอันที่มันมีไส้ข้างในนะมันจะได้ติดๆกันหน่อยเนี่ยแบบเนี้ยกำลังดีท่านผู้ชมเห็นปะให้ยังมีแบบชิ้นใหญ่ๆบ้างแล้วเราก็ไปเอาโยเกิร์ตนะครับเอาโยเกิร์ตที่ไม่มีรสชาติอะโยเกิร์ตธรรมชาติเลยก็ดีแต่ถ้าอยากจะซื้อโยเกิร์ตแบบรสสตรอเบอรี่เลยก็ได้หมดนะท่านผู้ชม หอมมีโปรไบโอติกด้วยเทลงไปเลยนะท่านผู้ชม โยเกิร์ตเนี่ยจริงๆดีกับสุขภาพโคตรๆเลยนะเว้ยมีโปรไบโอติกธรรมชาติไงคือที่เขาว่ากันว่าของเสียมีค่ามากกว่าของยังไม่เสียเคยได้ยินไหมปกติของเสียมันต้องถูกกว่าหรือแย่กว่า นอกจากนมอะนมมีค่าไม่เท่าโยเกิร์ตกับชีสไงโยเกิร์ตมันคือนมที่เขาบอกว่ามันเสียฮะกับชีสก็คือเหมือนของเสียไปแล้วอะแต่มันดีมีค่ามากกว่า สมัยก่อนมันก็อย่างเงี้ยแหละคนมันแบบนมที่เสียอยู่ บางอันมันก็แบบกลายมาเป็นชีสบางอันมันก็กลายเป็นอะไรมันก็แบบอ๋อเพิ่งมารู้ว่ามันดีอย่างเงี้ยกลายเป็นโยเกิร์ตเงี้ยมากินนี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็เอา Frugra fruit กราโนล่าเราโรยนะครับจริงๆใช้มือเอาก็ได้หยิบเอาเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกผลไม้อบแห้ง เป็นอาหารเช้าที่ดีมากนะ เพราะว่าคนอเมริกาเขากินอาหารเช้าเขาก็กินไข่เบคอน มีขนมหวานมีอะไรด้วยใช่ไหม Pop-Tart นู่นนี่ พอมาที่เอเชียก็จะเป็นเหมือนอาหารมื้อหนึ่งเลยนะเวียดนามก็เป็นเฝอว่าเราก็จะกินแบบข้าวต้มอะไรเงี้ยฮะกินโจ๊กปาท่องโก๋หมูปิ้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นอาหารไปเลย จริงๆอาหารเช้าแบบนี้กำลังดีนะ ถ้าเป็นซีเรียลทั่วไปน้ำตาลก็จะเยอะมีใครตื่นเช้าแล้วแบบง่วงนอนบ้างปะทำงานแป๊บเดียวง่วงอ่ะเราจะคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเราทำงานแล้วเบื่อแล้วเลยง่วงฮะจริงๆมันไม่ใช่นะเว้ยบางทีเรากินอะไรไปอ่ะน้ำตาลในเลือดเราขึ้นสูงนิดนึงแล้วสักพักหนึ่งไปน้ำตาลในเลือดมันตกเพราะน้ำแบบมันขึ้นสูงมากใช่ไหมพอมันเริ่มดาวอ่ะมันจะง่วงผสมกับสิ่งที่เราไม่ได้ชอบขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ใช่ไหมมันก็จะทำให้เราง่วงง่ายแล้วบางคนก็จะบอกว่าแต่พอผมออกไป เล่นกีฬาทำอย่างอื่นหรือทำอะไรที่มันผมชอบผมไม่ง่วงนะใช่เพราะว่าตื่นเต้นมันมีอะดรีนาลีนออกมามันต้านความง่วงของเราส่วนมากมันเป็นเพราะว่าเรากินอะไรตอนเช้าที่มีน้ำตาลเยอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันให้พลังงานอ่ะ5ชั่วโมง6ชั่วโมงต่อโดยที่เราไม่ต้องกินเยอะมันก็จะทำให้เราแบบมีพลังงานมี energy มากกว่า Frugra ฟรุตกราโนล่าเนี่ยเป็นกราโนล่าที่มีความอร่อยนะครับจากธัญพืช5ชนิดแล้วก็ผลไม้อบ5ชนิดนะครับมีประโยชน์มากเลยครับเขาให้มาแบบเต็มถุงเลยนะครับเนี่ยเป็นเมนูใหม่ก็อร่อยง่ายสายสุขภาพเนี่ยต้องติดใจเลยนี่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็เราก็จะโรยด้วยบลูเบอร์รี่เพิ่มผลไม้สดเข้าไปด้วยอย่าลืมล้างก่อนนะ
ปกติพี่กินอาหารเช้าไหมคะ
ปกติผมไม่ค่อยกินแต่ถ้าแบบต้องไปตีกอล์ฟต้องไปตอนเช้าก็จะกินแบบนี้แหละกราโนล่าข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ยแล้วแต่เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันช่วยทำให้พลังงานมันแบบคงที่ให้เราไม่กินอะไรแล้วแป๊บเดียวง่วงแป๊บเดียวพลังงานหมดจริงๆนะครับการทำเมนูแบบนี้บางคนชอบบอกว่าแบบโอ้ใครมีเวลามาทำตอนเช้ารถก็โคตรติดเลยจริงๆมีนะเพราะว่าเราทำคืนก่อนได้เราก็อย่าทำตอนเช้าสิครับแก้ปัญหาได้ง่ายมากเลยเราก็ทำเนี่ยวันเนี้ยก็เก็บไว้ในตู้เย็นพรุ่งนี้มาเสร็จปั๊บตักนึงเอาไปกินในรถยังได้เลยง่ายใส่เข้าไปในแก้วก็ได้แล้วก็ตักกินในรถตอนแต่งหน้าผู้หญิงยังแต่งหน้าในรถได้เลยฮะผู้ชายยังทำนู่นทำนี่ได้เลยเพราะฉะนั้นแนะนำทำอย่างเงี้ยง่ายแล้วเราก็ไปแช่ในช่องฟรีซไม่ต้องนานมากนะครับเนี่ยมาอร่อยมากนะท่านผู้ชมอันนี้คือเรื่องจริงนะจริงๆผมต้องถ่ายคลิปนี้ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วอะแต่ที่ผมถ่ายไม่ได้แล้วท่านผู้ชมได้มาดูตอนนี้ไม่ได้ดูอาทิตย์ที่แล้วอะเป็นเพราะว่านี่เรื่องจริงเลยนะผมกลับมาไอ้แจ็คทีมงานผมอะหากราโนล่าไม่เจอแต่ผมจำได้ว่าถุงเนี้ยมันวางอยู่ตรงนี้ แล้วผมบอกแจ็คมึงหาไม่เจอได้ไงวะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้แจ็คก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคครับแล้วก็มาหามันหาไม่เจอแล้วไอ้แจ็คมันเป็นคนแบบด้องๆอ่ะบางทีอ่ะหาเหี้ยอะไรไม่เคยเจอเลยก็ไม่เป็นไรพอกลับมาเสร็จปั๊บเราก็มานั่งดูกันหาไม่เจอจริงๆผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวะผมก็เลยจำได้ว่าบ้านผมมีหนูตัวใหญ่ตัวหนึ่งผมก็เลยโทรไปหาน้องสาวผมถามว่าหนุ่ยได้กินป่ะหนุ่ยบอกอ๋อหนุ่ยหิวมากเลยวันนั้นอ่ะหนุ่ยแบบไม่มีอะไรจะกินหนุ่ยก็เลยเอาอันเนี้ยเห็นมันดูน่ากินมากก็เลยเปิดมาลองชิมนิดนึงแล้วมันอร่อยมากน้องผมกินหมดถุงเนี้ยกินกราโนล่าหมดนี้เลยนะเว้ยแล้วก็ทิ้งไปแล้วทิ้งถุงไปคราวนี้ลูกค้าเขาไม่มีไอ้ถุงนี้เราก็ต้องไปติดต่อมาจนกว่าเขาจะส่งมาให้เขาต้องไปรอ KOL คนอื่นกว่าจะส่งมาให้เราเราต้องไปสั่งมาเองอ่ะแล้วเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยแล้วเพิ่งมาได้ถ่ายเนี่ยนี่แหละความอร่อยที่ทำให้ผมต้องถ่ายช้าลง2อาทิตย์อ่ะมึงกินอย่างเงี้ยอร่อยว่ะมึงกินทั้งถุงอ่ะ
รสชาติเป็นไงพี่หนูยังไม่ลองเลยพี่หนุ่ยลองหมดเลยคนเดียว
อร่อยลองดูเลยมันกินง่ายเป็นกราโนล่ากินง่ายแล้วเนี่ยในญี่ปุ่นมันฮิตมากเลยนะมิน่าน้องผมมันชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วย
อืมอร่อยจริง
ก็ขายดีอันดับหนึ่งญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวเรามารอ fruit tart ของเรานะครับเพื่อให้มันจับตัว
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมผมว่าประมาณครึ่งชั่วโมงไปอ่ะไม่เป็นต้องให้มันแข็งมาก นี่ feel นี้กำลังดี เราก็มากินมันก็จะคล้ายๆแบบสมูทตี้หน่อยเนี่ย อร่อยมันมี texture แบบมีเนยถั่วมีแครกเกอร์ข้างล่างมีความเปรี้ยวของโยเกิร์ตแล้วก็สดชื่นแล้วก็มีกราโนล่าที่สำคัญเลยอร่อยมากจริงผมว่าผมใส่กราโนล่าน้อยไปด้วย อ้าว ไม่เป็นไรเปิดใหม่เลยยังไงก็หมด เข้าใจแล้วทำไมญี่ปุ่นถึงขายดีอันดับหนึ่งมันกินง่ายมันเหมือนขนมอะแต่ดีอะเหมาะกับคนที่รีบนะครับแล้วก็ขี้เกียจทำอาหารเช้าหรือว่าเราต้องออกไปข้างนอกเร็วๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแนะนำนะเพราะว่าทำง่ายดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยแล้วจริงๆเนี่ยกราโนล่ามันจะมีอันนึงที่พวกผมเรียกว่าเป็นแบบกราโนล่า nugget อะมันจะเป็นแบบชิ้นเป็นก้อนเงี้ยคือ nugget คนชอบคิดว่ามันคือไก่ใช่ไหมไม่ใช่นะเว้ย nugget แปลว่าก้อนๆอย่างงี้ มันมาจากการหาทองสมัยก่อนจะมีทองมาเป็นก้อนๆที่ยังไม่ได้ใหญ่มากเขาเรียกว่า nugget จะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นชิ้นเล็กๆเลย Frugra ฟรุตกราโนล่าตัวดังจากคาลบี้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับอย่าลืมไปซื้อมาลองทำตามกันนะครับหรือใครมีเมนูกราโนล่าแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเอาจริงๆมันไม่ได้แค่เช้าหรอกตอนเย็นก็ได้ไม่อยากกินขนมอ่ะเอาเนี้ยได้อยู่ดูบอลเนี่ยสบายเลยอย่างเงี้ยอร่อยไหมลองไหม ไปโยเกิร์ต เม็ดนึงแบบ
เดี๋ยวเราจะรอกินข้าวอ่ะ